สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่การสร้างหน้าแสดงตะกร้าสินค้านะครับ ผมจะพาสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า cart สอง dot php นะครับผม เราจะได้มีที่เป็น cart dot php ที่เป็นของ mini workshop ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มี cart ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ไว้ด้วย จะได้เอาไว้เปรียบเทียบกันครับว่าระหว่างนะครับที่ไม่มีการเอามาใส่ Bootstrap เวอร์ชันสี่นะครับกับตัวที่มีการเอามารวมกับหรือว่ามาใส่กับ Bootstrap เวอร์ชันสี่แล้ว ความสวยงามมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมอ่ะเรากลับไปที่ Workshop นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ครับได้พาทำหน้า Add to Cart เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับมันมีการลิงก์มาที่ตะกร้าสินค้าตัวเดิมก่อนหน้านี้ครับ ก็คือไฟล์ที่เป็น cart dot php นะครับ เราจะใช้ไฟล์นี้ครับ cart dot php เป็นต้นแบบนะครับอ่ะกลับไปที่โค้ดก่อน เราเปิด cart dot php ขึ้นมานะครับ ยังใช้ไฟล์เดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็คลิก save as จากนั้นครับ สร้างสร้างไฟล์ใหม่เป็น cart สอง dot php นะครับ เราจะเก็บ cart dot php เฉยๆนะครับ ไว้ดูด้วยนะครับ อันนี้เป็น cart สอง ก็จะมีการเอาตัว Bootstrap เวอร์ชันสี่ เข้ามาใช้งานด้วยนะครับ ให้แยกไฟล์ไปเลยนะครับผม อ่ะ save ครับ เซฟเสร็จแล้วครับ เราได้ cart สอง dot php นะครับ เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปคือการไปที่ list product ครับ เราแก้ลิงก์นิดนึงครับ อ่ะ จาก cart dot php เฉยๆนะครับ เราเปลี่ยนเป็น cart two dot php หรือว่า cart สอง dot php นะครับผม อ่ะ เราจะเก็บของเก่าไว้ดูด้วยนะครับผม อ่ะ back กลับไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ คลิก add to cart ดูครับ อ่ะ คลิกไปเสร็จแล้วครับ เรามาโฟกัสด้านบน อ่ะ เห็นไหมครับ มีการลิงก์มาที่ cart two dot php นะครับ ส่ง parameter p underscore id นะครับ เท่ากับ สิบ ก็คือสินค้า ไอ ดี ที่ สิบ นะครับ แล้วก็ act เท่ากับ add นะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาทำให้ตะกร้าสินค้าของเราครับ มันแสดงข้อมูลได้ก่อนนะครับ พอแสดงข้อมูลได้เสร็จแล้วนะครับ เราค่อยไปเอา Bootstrap เวอร์ชันสี่ ครับมาใส่ให้มันสวยงามนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราไปที่ cart สอง dot php นะครับ ทำให้มันใช้งานได้ก่อน เหมือนเดิมครับ ไล่โค้ดครับ อ่ะ นี่ครับ ไล่มาเลยนะครับ เราส่งนะครับ พี ไอ ดี มาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ส่งมาจาก method get นะครับ เราก็ใช้ mysqli real escape string นะครับ แล้วก็ตัวแปร con ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็มีนะครับ มาโฟกัสตรงนี้ก่อน นะครับโฟกัสเงื่อนไข add to cart นะครับ ถ้าตัวแปร add เท่ากับ add นะครับ ซึ่งมาจากไหน ก็คือมาจาก ยู อาร์ แอล ด้านบนครับ อ่านี่ครับ add เท่ากับ add อ่ะนี่ครับ ตรงแล้ว หนึ่ง เงื่อนไขนะครับผม แล้วก็มี and นะครับ เครื่องหมายอัศเจรีย์ว่าเครื่องหมายตกใจครับ แล้วก็ empty คือตัวแปร p underscore id ไม่ใช่ค่าว่างนะครับ อ่ะเราก็ไปดูตัวแปร p underscore id ด้านบนนะครับผม อ่ะนี่ครับ รับค่ามาจาก method get เหมือนกันนะครับ ที่ได้ไฮไลท์ไว้นะครับ จากนั้นครับ พอเราเซฟแล้วก็ refresh นะครับ มาดูครับสิ่งที่มัน error ครับ บอกว่านะครับอ่ะ warning mysqli fetch error นะครับ fetch array นะครับ error ในบรรทัดที่ แปดสิบสามอ่าแปดสิบสาม นะครับ เราไปดูกันนะครับในไฟล์ cart two dot php นะครับ ไปไล่โค้ดกันครับ บรรทัดที่ แปดสิบสอง นะครับผม อ่ะแล้วก็มาดูนะครับผม ในบรรทัดที่ แปดสิบสอง นะครับ มันมีการ query ผิดพลาด เป็นเพราะว่าตารางใหม่ที่เราใช้นะครับ ตารางที่ใช้ข้อมูลในการ query product หรือว่าตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลสินค้าของเราชื่อว่า tbl underscore prd นะครับ เราเปลี่ยนชื่อตาราง อ่ะนี่ครับ เปลี่ยนชื่อตารางเสร็จแล้วครับ อ่ะ prd นะ p underscore id ยังเป็นชื่อคอลัมน์เดิมที่ถูกต้องแล้วนะครับผม อ่ะถ้าเราเปลี่ยนแค่ชื่อตารางให้มันถูกต้อง save แล้วก็ไป refresh ดูครับว่ามันแสดงข้อมูลได้ไหมอ่านี่เห็นไหมครับ แสดงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแค่เปลี่ยนชื่อตารางเฉยๆนะครับ เปลี่ยนชื่อตารางเฉยๆนะครับผม อ่ะนี่ครับ จาก product เฉยๆเป็น tbl underscore prd นะครับ เพราะว่าเป็นตารางที่เราใช้มาตั้งแต่ part หนึ่งอ่านะครับ เป็นตารางที่เราใช้มาตั้งแต่ php mysqli part หนึ่งนะครับ เราก็จะเอาตารางนี้มาใช้กับ part สอง ที่ทำระบบตะกร้าสินค้าด้วยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวระบบของเรานะครับ หน้าตะกร้าของเรานะครับ แสดงสินค้าได้แล้วนะครับ แสดงสินค้าได้แล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อมีการเอาสินค้ามาแสดงในตะกร้าได้แล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรับหน้าแสดงสินค้าให้สวยงาม ก็คือการเอา Bootstrap เวอร์ชันสี่ มาใส่นั่นเอง แล้วก็มีการใส่คลาสต่างๆนะครับ ให้มันถูกต้อง มันจะได้สวยงามเหมือนกับที่เป็นหน้าหลักของเราก็คือหน้านี้ครับ หน้าแรกของระบบนะครับ เราจะเอานะครับไฟล์ที่มีการ include ของไฟล์ index นะครับ ไปใช้กับไฟล์ cart two dot php ด้วยนะครับ ให้มันเป็นหน้าเทมเพลตเดียวกันนะครับ ไม่ใช่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้มันดูแบบคลาสสิกเกินไปนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ